สนับสนุนโดย โตโยต้า วีออส หูฟังเดนอนเอ็กซ์ไซส์ฟิก
มาดูกันต่อกับ Through the Cupcake ครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ด่านที่สี่นำโดยพาสเตอร์ครับ พาสเตอร์ใส่กระโปรงสอบครับซึ่งแอบไปแหวกข้างมา
เขาบอกใส่ส้นสูงวิ่งไม่ได้ผมวิ่งให้ดู
กรรมการก็ให้ด้วยครับตามมาด้วยโซ่ครับ มาด้วยรองเท้าส้นตึก
อ่า เฮ้ยจักรยานใจเย็นดิลูก
เฮ้ยเอมิครับใช้เข็นจักรยานเอาครับ
มี มีตอนเรา มี
เอาละครับ พาสเตอร์ มาสู่ด่านที่สี่ก่อนใครครับ
กลางแล้วกัน
หยิบการ์ดขึ้นมาเป็น
ตะเกียบขี้มะนาว
ตะเกียบคีบมะนาวครับก็ต้องคีบออกไปครับ
ก็แบบ
อ้าว
ไม่หิวแล้ว
แต่ก็แบบชิวๆใช่ไหมล่ะเป็นไงล่ะโดนพักสิบวิพูดไม่ออกเลย
เฮ้ยเอารองเท้ามา
เอมี่ได้รองเท้าส้นสูงค่ะ
ตามเลยค่ะ
เอมิได้รองเท้าส้นตึกครับโอ้โหดูถนัดมากครับดูครับ เดินเป็นรองเท้าแตะเลยทีเดียวครับนี่ครับโอ้โห
ไปแล้วนะคะ
เดินแบบไปครับสวยๆครับ โอ้โหนางงามหรือไงเนี่ยเอารีบเดินเถอะแม่คุณ พาสเตอร์ครับไล่ตามไปเถอะคีบปุ๊บออกสตาร์ทปั๊บร่วงเลย
ลูกบอลครับ ลูกบอลครับ
โอ้โหโซ่ได้
ได้ลูกบอลครับ
ลูกบอลครับเอาแล้วครับรู้สึกจะเป็นงานง่ายของโซ่เลยครับนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหดูครับนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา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 ปะโทษชมหน่อย หล่นออกนอกทางครับอ่ะคราวนี้อย่าให้หล่นอีกนะดูครับพาสเตอร์กับโซ่ครับเอาแซงคืนแล้วครับ เอาละครับเลี้ยงลูกบอลให้ดีๆครับกลุ่มรังท้ายก็พยายามจะดิ้นรนให้ได้อันดับที่ดีครับ โอ้โหจูนครับ ร้อนจนหน้ามืดแล้ว เหนื่อยอะสิ
จักรยานเด็ก
เอนจอยได้จักรยานเด็กครับเอนจอยใช้การปั่นครับ
เราไม่เป็นไรค่ะ เราใส่ต่อเลยนะคะไปเลยค่ะ
โอ้โหจูน ได้ชุดมาสคอตเหมือนเดิมครับดีใจหรือว่าเสียใจเนี่ยมันร้อนนะเนี่ย ตามตามมาห่างๆครับได้อะไรครับ
โอ้ยเมจิกสปริงอีกแล้ว
โอ้โหเมจิกสปีกแล้วอะเอ๊ะ
โอ้ยง่ายมากอันนี้เราได้บ่อยแล้ว
ภาพนี้มันเดจาวูเหลือเกินมันเคยเห็นมาแล้วนี่ อ้าวได้กระโปรงสอบอีกแล้ว เออเอาละครับมิล่าครับ ตอนนี้ครับ หลังท้ายอยู่ และกลุ่มผู้นำครับกำลังจะเข้าสู่ด่านที่ห้า นี่ครับนำมาโดยนางแบบ บอกว่านางแบบแล้วทำไมเดินอย่างนี้แล้วปะโต พาสเตอร์ไม่ยอมให้เอมิทิ้งห่างครับดูครับตามไปติดๆครับตามไปติดๆพี่มะนาวใหญ่ร่วงโซก็เช่นกันครับเลี้ยงบอลคล่องมากครับดูครับดูครับเด้เด้ผิวเอาไว้ ชมหน่อยออกนอกทางแหกโค้งไปเลยมันท่อ ตอนนี้กลุ่มนำเหลือแค่สองคนครับ
โหส้นสูงแบบชิลมากเลยพี่
พาสเตอร์เร่ง speed แซงเอมี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ แล้วกำลังจะเข้าสู่ด่านที่ห้าครับเข้าไปแล้วได้อะไร
Magic Spring
ได้ Magic Spring นี่แหละครับ ลูกฟุตบอลโอ้โหไม่ถนัดกันทั้งคู่ Magic Spring เนี่ยตัวถ่วงนี่ไง เห็นไหมออกปุ๊บร่วงปั๊บ ส่วนทางนี้ครับเอมิครับมันไม่ง่ายนะครับลูกฟุตบอลอย่าอย่าเล่นอย่าเล่น พาสเตอร์หล่นแล้วหล่นอีกครับเอมิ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 นั่นไงโอ้นั่น เตะไปไหนมันโท
โอ๊ยโอ๊ย
จะข้ามรั้วอยู่แล้วแม่ โซ่ครับตามมาห่างๆครับ
โอ้
เอาได้อะไรครับ รองเท้าส้นตึกมันมาอีกแล้ว ส่วนเอนจอยอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับทิ้งโค้งครับโอ้โห
จัง
เอา ได้จักรยานต่อครับ รู้สึกเอนจอยจะสนุกสนานกับการขี่จักรยานเลยครับนี่ครับใช้จักรยานเป็นพาหนะครับ แล้วนี่ครับแซมเอาสปริงร่วงพอดีอีกแม่ แม่ เอมิเพิ่งหาบอลเจอครับแล้วนี่ครับกำลังจะหยิบบอลขึ้นมาเอนจอยแซงครับเอนจอยมามืดจริงๆครับแซงขึ้นไปที่หนึ่งแล้วครับนี่ครับ เอมิรีบแล้วครับรีบแล้วเอาเอาเอาลูกฟุตบอล ออกนอกลู่นอกทางจริงๆเลย ดูครับโอ้โหเอนจอยสบายเลยครับใช้จักรยานไถเอาไถเอาครับช่วงไหนไม่ถนัดก็ไถเอา ส่วนทางด้านนี้ครับส้นตึกครับก็ต้องเดินต่อไป
ถ้าได้อีกรอบหนึ่ง ชีวิตประจำวันคงใส่ได้
พาสเซอร์อยู่ข้างหน้าครับเลี้ยงไอ้เมจิกสปริงเนี่ยอย่าอย่าไปแตะเขาอย่าไปแตะเขาเดี๋ยวเขาร่วงโอ้โหโซ่แซงแล้วครับ โอ้ยพาสเตอร์นี่เซ็งเลยครับได้เมจิกสปริง และกลุ่มลังท้ายมากันแล้วครับจูนตาแล้วก็มิล่าครับ
ไหนๆก็ สถานที่หกนะคะ หกด่าน
โจนหุ่นมันแปลกๆนะโจน
เราขอใส่มาสคอตทั้งหมดเลย นะคะ จะไม่ได้ต้องถอดนะคะ
อ่ะ ตาลครับใช้สมาธิกับการทรงตัวครับ เดินมาอย่างเศร้าๆอ้าวมิล่ามาครับมิล่า มิล่าจะแซง โอ้โหมิล่า ไม่บวยแล้วครับสามารถแซงขึ้นมาโอ้โหนี่เป็นความฝันที่มิล่ารอมานานแล้วอ่ะ ทำเนี่ยก็ชนะแล้วบัดท่อ เอาละครับมาดูกลุ่มผู้นำกันครับเอนจอยยังนำอยู่เข้าสู่ด่านที่หกแล้วครับ นี่ครับไถมาไถมาไถมาใช้จักรยานให้เป็นประโยชน์ครับได้จักรยานมาแล้วใช้เป็นพาหนะ
ต้องต้องต้องมองไหนอีกเนี่ย
นี่ครับด่านสุดท้ายด่านที่หก หยิบได้อะไร
จักรยาน
ไม่ใช่
โอ้โหเจอไม้พลองครับ งานยากซะแล้วสินี่ครับดูครับ Enjoy ไม่ถนัดครับอ้าวโอ้ยโคกกล้องแตกไปแล้วโอ้ย อ่ะครับ นั่น ส่วนทางด้านนี้ก็ยังเลี้ยงบอลออกนอกลู่นอกทางอยู่โอ้โหขึ้นสะพานด้วยตายล่วงไปแล้วพักสิบวินาที
และดูทางกับการใส่ส้นสูงดิ ไงดีอะ
ลงมาเลยลงมาเลยไม่ล้มหรอก แต่เหนื่อยครับเหนื่อย พาสเตอร์ครับอยู่ที่สี่มาช้าๆกับไอเมจิกสปริงมันล่วงอีกแล้ว โธ่ไอเมจิกสปริงเจ้าปัญหาเนี่ย
ขอชุดมาสคอตได้ไหมอ่ะน่าจะอันนี้
จูนครับ
เริ่ม
ร้อนก็ร้อนได้ชุดมาสคอต
รออะไรอ่ะวิ่งสิครับผม
โอ้โห ร้องไปอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ดีใจนะครับร้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอา แซงขึ้นมาเป็นที่สี่แล้วครับ
สไปเดอร์แมนค่ะโอ้ยร้อน ทำไมเดินยากจังอ่ะ
บิลล่าครับได้กระโปรงสอบครับดูครับแล้วทำอะไรนั่นน่ะเหนื่อยครับเอาทางนี้ก็พักสิบวิอีก โอ้โหน่าสงสารจริงๆเลย เอาละครับ Enjoy ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับเอมิเพิ่งเข้าด่านที่หกครับ โอ้โห Enjoy แต่ว่าไอการเลี้ยงไม้พองเนี่ยมันยากจริงๆเลยนะเนี่ยดูครับดูครับดูครับโอ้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 นั่น โอ้โหมีปัญหากับไม้พลองครับผู้หญิงคนนี้ ส่วนทางด้านนี้ครับเลี้ยงลูกบอลไปครับนี่ครับออกนอกลู่นอกทางอีกหรือเปล่า โอ้โหมาถึงด่านที่หกแล้ว ได้อะไร ตะเกียบคีบมะนาวครับโอ้โหสบายเลย
ไปค่ะ
เอาละครับตะเกียบคีบมะนาวจะแซงไม้พลองแล้วไม้พลองก็ยังคงประคองมาเรื่อยๆครับเอมี่ครับพอมาแล้วครับโอ้โหทางด้านนี้ก็พักสิบวินาทีพอดีเป็นโอกาสของเอมี่ครับมาแล้วครับ โอ้โห ดูครับโอ้โหเอนจอยพยายามหนีครับยิ่งหนีก็ยิ่งเสียสมาธิครับโอ้โหแซงกันเห็นเห็นครับแต่
หนึ่ง
มะนาวร่วงครับ
สอง สามสี่ ห้า
มันหล่นอะไรตอนนี้ครับโอกาสกลับมาเป็นของ Enjoy ครับและดูครับ Enjoy โอ้โหเลี้ยงไว้พอมันยากครับมันยากมันยากเอ้ยนั่นไง มันโธ่ ยากจริงๆครับ เอมิยิ้มเลยครับวิ่งไปก่อนเลยสบายแล้วเส้นชัยอยู่ตรงหน้าแค่นี้เองจะพลาดไปไหน แน่นอนครับเอมิเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งครับนี่โยนมะนาวโชว์เลย Enjoy ยังพยายามครับจะเข้าที่สองครับจะเข้าที่สองเอ้าโซ่มาแล้วครับโซ่เลี้ยงลูกบอลมาแล้วครับ Enjoy ดูสิครับพักสิบวิอีกแล้วครับและโซ่ครับโอ้โหเลี้ยงลูกบอลมาอย่างสบายเลย ดูครับ แล้วก็ยิงประตูอ๋อไม่ใช่นะครับต้องแซงให้ได้ครับ
จอยลูกพี่ไม่อยากทำอย่างนี้อย่าไปลูก
โอ้โหดีครับ
จอย ระวังลูกบอล ระวังลูกบอล
เอาเอนจอยพลาดครับ โซ่แซงไปแล้วครับ แล้วขณะที่แซงเอ้าทำลูกบอลออกไปนู่นเลยครับ จะแซงได้อยู่แล้วเจียวพักสิบวิครับแถมลูกบอลไปไหนก็ไม่รู้ครับเอนจอยก็เลยเลี้ยงไม่พองเข้ามาได้ดิโชว์ท่าดับเบิลเยอร์เลย <laughs> ได้ที่สองไป โซ่ก็เข้ามาเป็นอันดับที่สามครับ ตามด้วยจูนเป็นอันดับที่สี่พาสเตอร์อันดับที่ห้าแล้วเซอร์ไพรส์ที่สุดบิลล่าได้ อันดับที่หกครับไม่ใช่บวยครับเพราะสุดท้ายคือตานั่นเองโอ้ยหอบแฮกหอบแฮกมาเลย